นี่ครับ เดี๋ยว จะมา บอกขั้นตอนนะครับในการที่ จะ บันทึกนะครับ ลงทะเบียน เข้าสู่ระบบ ของคุรุทายาทนะครับ ครั้งที่ 8 นะครับงานรวมพลคุรุทายาทครั้งที่ 8 ก็เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ ก็เป็นเลขเบอร์โทรสิบหลักนะครับ ตัวที่จะใช้ ในการ ลง login เข้านะครับ ก็จะมีอีเมลนะครับ อีเมลกับ password นะครับ ก็จำให้ดีนะครับ ใช้อีเมลที่ท่านใช้ จริงๆนะครับ พอท่านลงทะเบียนไปปุ๊บเนี่ย ก็จะ นำไปสู่หน้าที่ เข้าระบบนะครับ ก็จะบอก เอารหัสของท่านนะครับ มาใส่ชื่อมาใส่ จบจากที่ไหนอยู่ไหนนะครับ เบอร์โทรอะไรนะครับ หากท่านไม่ต้องต้องการ ใบเสร็จก็ต้องกรอกข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านไม่ต้องการก็ไม่เป็นไรนะครับ โอเคครับ ก็เริ่มเลยนะครับ ก็ท่านก็เลือกลงทะเบียนรายการแรกก่อน มีห้ารายการนะครับ ลงทะเบียนแล้วก็บอกไซส์เสื้อด้วยนะครับ ไซส์ไหนนะครับ จำนวนกี่ตัวนะครับ ถ้าหนึ่งตัวก็ หนึ่งคนนะครับ หนึ่งคนสำหรับหนึ่งคนก็ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทต่อคน ต่อไปนะครับ รายการต่อไปจองเสื้อเพิ่มไหม ถ้าไม่มีก็ข้ามไป จองที่พักมีไหม ถ้ามีนะครับ มีก็เลือกนะครับ อันที่หนึ่งจะเป็นไม่ระบุชื่อคนพักให้ ทีมจัดหาให้ แต่ว่าท่านก็ต้องจ่ายก่อน หนึ่งพัน บาทนะครับ อันที่สอง ท่านจะระบุ ท่านก็บอกตรงนี้นะครับ บอกระบุนาย ใครที่จะนอนร่วมด้วยนะครับ ก็บอกชื่อไปด้วยนะครับ หรือถ้านอนคนเดียวเลย ท่านก็ จ่ายเองนะครับ เต็มเลย หนึ่งพัน จะไม่ได้เงินคืนนะครับ อันสุดท้าย ก็มีจองเหรียญที่ระลึกมีจองไหม ถ้าจองก็ เหรียญละ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ และถ้าท่าน สมมุติ ท่านต้องการให้ส่งนะก็จะมีรายการส่ง แต่ถ้าไม่ส่งก็ถ้าส่งก็จะมีรายการนี้นะครับบริการส่งพัสดุ ก็จะมีห้าสิบบาทถ้าไม่ส่งก็ ไม่เป็นไรนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับแล้วก็พอได้ข้อมูลนะครับ มันก็จะมีตัวเลขขึ้นมานะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทท่านก็ ดูตรงนี้ครับสแกน คิว อาร์ code ตรงนี้นะครับ สแกนเพื่อชำระเงินในธนาคารแบงก์ ธนาคารแอปของท่านนะครับ สแกนเสร็จแล้วปุ๊บท่านก็มาอัพตรงนี้ครับ ท่านก็มาอัพ ว่า รายการที่ท่านได้ ได้ชำระไปเนี่ย ชำระไปเมื่อไหร่นะครับ ยอดเท่าไหร่นะครับท่านก็ อัปโหลดขึ้นไปอ่าโอเค ก็อัปโหลดขึ้นไปนะครับ ว่า มี อ่าเป็นรายการของ ของ การอัพ การโอนเมื่อไหร่วันที่เท่าไหร่นะครับก็จะมีตรงนี้ ถ้าท่านอัพหลักฐานเสร็จนะครับ ก็ครบละก็ครบละแต่ถ้าท่านต้องการจะต้องการให้เขาส่งใบเสร็จบอกที่อยู่ด้วยอย่างนี้ก็โอเคนะครับ ถ้าต้องการใบเสร็จบอกที่อยู่หรือไม่ก็ ไปรับหน้างานอะไรนี้ก็ได้นะครับเตรียมไว้ให้นะครับ โอเคพอกรอกข้อมูลครบเสร็จปุ๊บท่านก็บันทึกครับ สามพันสี่ร้อยห้าสิบบาทพร้อมกับ โอนนะครับ ปุ๊บนะครับก็จะ ได้นะครับ ท่านก็สามารถพิมพ์ พิมพ์หน้านี้ เอาไว้ เก็บ เก็บไว้ดูนะครับเก็บไว้ดูว่า ท่านได้ชำระเงิน แล้วก็ ถ้าหากต้องการใบเสร็จก็ถ้าติ๊กในระบบนะครับก็ไปรับเป็นใบเสร็จที่ สามารถนำไปใช้เบิกได้นะครับ นี่ โอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องกระบวนการในการที่จะ ลงทะเบียน ก็ง่ายๆแค่นี้นะครับ ส่วนท่านใดที่ประสงค์จะ มาลงทะเบียนหน้างานก็ได้นะครับ ก็มาแล้วก็ลงทะเบียนในงานเลยแล้วก็เดินเข้าได้เลย ท่านที่ไปกลับก็ ลงทะเบียนหน้างานก็ได้เลยนะครับการลงทะเบียนก็จะรวมไปจนถึงอาหาร ค่าจัดกิจกรรม นะครับค่าเบรกอะไรต่างๆ รวมถึงค่าศึกษาดูงานต่างๆด้วยนะครับ รวมทั้งงานตอนกลางคืนด้วยนะครับ โอเคครับก็ง่ายๆประมาณนี้ครับสวัสดีครับ